10 พระเหรียญเกจิดัง จังหวัดปทุมธานี 1 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อรำเกสโรวัดกลางตำบลบางกระบืออำเภอสามโคกจัดสร้างในปีพุทธศักราช 2469 2. เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่ช้างวัดเขียนเขตตำบลบึงยี่โถอำเภอธัญบุรีจัดสร้างในปีพุทธศักราช 2473 3. เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่เทียนปุปทมโม วัดโบสถ์ตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองปทุมธานีจัดสร้างในปีพุทธศักราช 2490 4. เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่เหมือนนนทสรวัดโรงหีบตำบลหลักหก อำเภอเมืองปทุมธานีจัดสร้างในปีพุทธศักราช 2483 5. เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่ยัดอุตโมวัดสายไหม ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกาจัดสร้างในปีพุทธศักราช 2478 6. เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่ดวดยามโรวัดกลางคลองสี่ตำบลลาดสวายอำเภอลำลูกกาจัดสร้างในปีพุทธศักราช 2476 7. เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่ออ๊อกบุพพรหมวัชฉัง ตำบลบางปรอก อำเภอเมืองปทุมธานีจัดสร้างในปีพุทธศักราช 2495 8. เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่ออู๊ดนารโทวัดหัตถสารเกษตร ตำบลคลองห้าอำเภอคลองหลวงจัดสร้างในปีพุทธศักราช 2509 9. เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อแต้ม โจทศิริวัดคลองชัน ตำบลลาดสวายอำเภอลำลูกกาจัดสร้างในปีพุทธศักราช 2477 10. เหรียญรุ่นแรกพระอธิการชัยพุทธิยาโนวัดเปรมประชากรตำบลบางพูนอำเภอเมืองปทุมธานีจัดสร้างในปีพุทธศักราช 2486 ฝากติดตามพระเครื่องทั่วไทยด้วยนะครับ